คอหวยจดด่วน รวมเลขเด็ดทิมพิธา ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 66 รวมเลขเด็ดทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย หลังคะแนนนำโด่งในการเลือกตั้ง 2566 พร้อมแถลงประกาศชัยชนะ เตรียมขึ้นแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30ซึ่งหลังจากวันเลือกตั้งอีกหนึ่งวันข้างหน้า จะเข้าสู่งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 66 ทำให้เหล่าคอหวยจ้องจับตาเก็งเลขเด็ดกันมาดังต่อไปนี้ เลขเด็ดทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ 5 กันยายน 2523 อายุ 42 ปี เลขพรรคก้าวไกล 31 แถลงเตรียมจัดตั้งรัฐบาล 309 เสียง วันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566ด้วยการตีเป็นเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัว เช่น 42 23 31 66 32 150 042 และ 031 เป็นต้น